สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับที่นะครับรักและชื่นชอบนะครับ นกเขาใหญ่นะครับผมนะครับ นะครับ เศร้าๆนะครับ หลังจากนกต่อนะครับท้ายขนนะครับเกือบจะเต็มนะครับเจ้าสมพรนะครับผมนะครับ ครับอาบแดดก็มีส่วนสำคัญนะครับผมสำหรับคนที่รักและชื่นชอบนกเขาใหญ่นะครับผมนะครับ ก็คือถ้าเกิดเขาห้อยไว้ในร่มตลอดหลายนกไม่เคยถือแดดนะครับผมก็เฮ็ดให้เขาบ่คึก บ่กระปี้กระเป๋านะครับนะครับนี่พอเขาเขามาวางไว้แดดนี่ครับผม เขาจะกางปีกขยายปีกขยายทั้งใส่แดดนะครับมีความสุขนี่นะครับนะครับ ครับนกต่อตัวที่เรารักนะครับผม อาบแดดนะครับ ก็เริ่มจะคึกแล้วครับผมนกนะครับในแดดแซมๆนะครับผมครับเสา บรรยากาศบ่มีฝนมีฟ้านะครับผมนี่ครับลมว้อยๆนะครับผม บรรยากาศหนาไปต้อนกนะครับอาจารย์ท่านไหนออกต้อนกกานะครับ ก็ขอให้มันๆนะครับผม ตัวซ้ายที่ตัวขวามือที่เปิดก้อนนั่นคือเจ้าสมพรนะครับผม ท้ายหางครับ หางยังมาหักเลยครับ เป็นนกต่อนะครับที่อยู่น้ำผมมานะครับ ตั้งแต่ เริ่มเปิดช่องนะครับเฮ็ดช่อง YouTube ที่มีอาจารย์ ทุกท่านได้รู้จักนะครับ ตัวผาแดงนี่เป็นนกคู่อ่างเด้อครับผม คู่อ่างหนึ่งกุกเสียงกลางนะครับอ่างสองสามคำ นะครับ นะครับ นกยังไม่ได้ฝึกนะครับผมอาจารย์ท่านไหนสนใจนะครับ โทรมาสอบถามผมได้นะครับ นกคู่อ่างนะครับตัวนี้นะครับ ครับตัวตนเพิ่นนะครับ ตัวนี้อ่างนะครับหนึ่งกุกอ่างนะครับผมนะครับ สองสามคำนะครับเสียงกลางนะครับ นกคูอ่างนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาสอบถามนะครับ ผมเปิดไว้ที่สิบห้าใบแดงนะครับผมนะครับ จะให้ส่งให้ไปทั้งกรงก็ได้ครับ สิบห้าใบแดงนี่ส่งไปทั้งกรงนะครับผมแล้วก็ไปฝึกเอานะครับผมนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เอาเขาพะเนียดนะครับนกตัวนี้นะครับ ที่ท่านจะได้ไปนะครับก็คือได้กรงหนึ่งใบนะครับเป็นนกหนึ่งกุกนะครับ แล้วก็นกตัวนี้เป็นนกคูอ่างนะครับผม เป็นนกคูอ่างแล้วก็ไปฝึกเอานะครับ ถ้าเป็นนกต่อก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับผมนะครับ เป็นนกต่อที่คูอ่างนะครับผมเสียงกลาง เสียงกลางเลยครับผมหนึ่งกุกเสียงกลางนะครับ นกนิ่งเลยครับผมนะครับ ครับออกมาอาบแดดคู่กับเจ้าสมพรนะครับ บรรยากาศนะครับนี่ครับ จิบกาแฟนะครับผมนะชมนกนะครับ เป็นหยังคือบ่ได้ไปต้อนกว่าทีครับ ครับ เขาให้เลี้ยงคนหน่อยครับผม <laughs> ก็เลยนะครับก็ว่าใจรักนะครับ บ่ได้ไปต่อก็เอานะครับ นกมาเทียบคู่กันจังซี่แหละครับผม นะครับ ตัวต่อก็มีตัวเดียวครับมีเจ้าสมพรนะครับที่คู่อยู่นะครับผมนะครับเอา ก็สิประมาณนี้เอา บ่าวเกศนะครับแวะมาทักทายอาจารย์ทุกท่านนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผมสวัสดีครับ